สวัสดีคุณด้วยนะพบกันกับเกม Minecraft pe เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะเพราะว่าแขกรับเชิญคือ
ลีโอเฮฮา Channel ครับ ทางนี้
บอลบอล
มาแล้วฮะ นี่คือนี่คือการแข่งไอ้นี่นะฮะแข่งม้านะครับ
ม้า
ใครแพ้ก็
วัน
ใครแพ้เต้นลง YouTube ที่
วะ
อ่ะ นับเลยฮะ Channel
วัน เดือน
ไอ้เว้ยเฮ้ยด่านแรกด่านแรกกูต้องชนะ
เฮ้ย ไปกันก่อน
ไปเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปไม่ได้
เฮ้ย
เออกระโดดแม่งเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
วิ่ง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 
เฮ้ยอะไรวะ
ที่สองวิ่งที่สอง
ที่สามเว้ย
ไอ้บอลเต้นลง YouTube บอลบอลเต้นลง YouTube ครับ
ไอ้บอลจะติดอยู่เลยอะ
ติดยูทูบแหละ
บอล
เราโคตรเกรียนอ่ะอยู่ดีๆเรากระโดดขึ้นไปตรงหลอดไฟอ่ะ
เองน่ะขึ้นไปอ่ะ
เราไปช่วยบอลบอลกันดีกว่าครับ
เออไปไปช่วยบอลบอลกันเว้ย บอลบอลเป็นไรอะบอลบอล
มันติดประตูเนี่ยเราอย่างเกรียนอ่ะเนาะ
อืม
บอลบอลคนไหน
บอล
พูดหรือว่าเล่นมึงไม่ได้เล่นอ่ะ
แม่งโคตรเกรียนเลยเรา
บอลบอลไม่น่าเลยโอ้บอล
เต้
มามา
บอล
กูติดอ่ะ
วิ่งกลับวิ่งกลับ
เอามาเถอะมามาตรงนี้กัน เอามานี่เอาติดกันก่อนสิ
นะ
ติด
เอาวันทูทีไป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 เฮ้ยเฮ้ย
วัน เอา เฮ้ยตรงนี้มันก็ต้องติดนะดิ
เฮ้ยเฮ้ยไปก่อนเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยไปเลย
เฮ้ยมันจะขึ้นไงอะเนี่ย
เออว่ะ
เฮ้ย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 
เออว่ะมันจะขึ้นอะไรเฮ้ยโอ้ยมันจะขึ้นไงวะ
โอ้
เออว่ะมันจะขึ้นไง
ไปก่อนนะ
โอ๊ย
ที่หนึ่งเว้ยที่หนึ่งเว้ย
เฮ้ยเอ็งออกยังไงวะ เฮ้ยเอ็งออกยังไง
ใช้เทคนิคเกียร์ของเองอะ
เย้ชนะโอ้ย
ข้าง
โอเคนะฮะได้สรุปผลแล้วนะฮะโอโอท็อปกับบอลนะฮะได้เต้นนะฮะ
อ้าวเฮ้ย อะไรอันนี้เล่นไม่ใช่
อ่าอ่าก็ได้ก็ได้อ่ะ
ยังออกไม่ได้เลย
เนี่ยคือทางเนี้ยทำ
ไหน
คือทางเนี้ยติดตรงเนี้ย
อ้าวแล้วเอ็งขึ้นกันได้ไง
เอาก็กระโดดขึ้นเลยอ่ะ
อ้าวดูดิเรากระโดดไม่ได้
ดูทางไกลดิ
เออทางไกลแล้วก็ขึ้นอ่ะ
หาเขาด้วย
เนี่ยไม่ขึ้นไม่ได้
ไม่อร่อย
อ่า จัดมา
ของผู้ใดแน่
ดูบล็อกเลยเหรอ เฮีย ไอ้เหี้ย
โอเค
ว่ามันติดบังแล้วอ่ะ
หมามันกับการซอมบี้
เหรอ
เออ อยู่ดีๆไม่มาทำม้ากู
มาแข่งเหมือนเดิมเปล่าจากหน้าไปหลัง ไอ้จากที่เดิม
ไม่เอาละมันมันมันได้ผลสรุปแล้วไง โอเค บอลเต้นนะฮะบอลบอลก็เต้นนะฮะเต้นเพลง
เก้า
เออ
พ่อ
จังไดก็บ่หลุด โอเค งั้น งั้นขอจบคลิปเป็นเท่านี้ เดี๋ยวจะลงคลิปเต้นนะฮะ บ๊ายบาย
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 โดโด
บ๊ายบาย
แล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย